เออขอโทษชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ดีครับ เอาชื่อจริงชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นก่อนชื่อเล่น
โจ
โอ้ชื่อเล่นชื่อโจ
โจ
โจ โจ
โจ
คือชื่อเล่นคุณน่ะชื่อโจ
ความมันเยอะความมันเยอะ
คุณโจนะฮะ
โจ โจ
อ๋อคุณ โจ ใช่ไหมฮะ
โจสั้นๆ
อยากรู้จักชื่อจริงเขาแล้วงั้นน่ะ คือกลัวเจอข้างนอกก็เรียกโจ้คุณไม่หันนะ จะชื่อเล่นคุณอีกทีชื่อเลยนะ
โจ
ยินดีรู้จักครับคุณ โจ้ เอาอย่างนั้นเอาชื่อจริงดีกว่างั้นน่ะ ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อจริง
โจ้จริง มันก็งอนเนี้ยจริงๆเอาที่ไหนอ่ะ
ถ้าเต็มๆก็คือโจ้จริงใจใช่ไหม
ไม่ใช่
ขอโทษครับผม